กระทุ้ง พิษตามรูขุมขนของเรา เวลาเราไปถูกพิษที่ตามทุ่งไร่ทุ่งนามาแล้วก็
ค่ะ
ใช้ มะกรูดเนี่ยค่ะ ต้มน้ำแล้วก็ใช้ กระทุ้งพิษของเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนมะขามใบมะขามนะคะ แล้วก็ใบข่อย ของเขาจะมีตัวยาเฉพาะตัวนะคะ ใช้ลดไข้แล้วก็สมานแผลสดค่ะ
มือ
ค่ะ
สมานแผลสด ถ้าเราคลอดลูกเราไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เราก็ใช้สมานแผลสดด้วยค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
นะขอโทษนะ
แล้วก็มีเตยหอมนะคะ
มันจะได้ดีกันไหนๆเราแช่แล้วทำให้มันดีเลย
เตยหอมนี่แก้โรคหัดค่ะ แก้โรคหัด แล้วก็ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในร่างกายเราที่ตามผิวหนังเรานะคะ ใช้ทั่วใช้ ต้มเอามาต้มนะคะ
ค่ะ
รวมกัน อันนี้เป็นตำลึงหวาน แล้วก็มีตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอมนี่ช่วยคลายเส้น คลายเอ็น หรือว่านิ้วล็อก
อ๋อนิ้วล็อกก็ได้
นิ้วล็อกก็ได้ค่ะ ใช้ต้มผสมกันนะคะ แล้วถ้าเรา มาแช่ ต้มมาแช่น้ำอุ่นๆมาแช่มือแช่เท้าเนี่ยค่ะ มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะ คลายกล้ามเนื้อคลายเส้นคลายเอ็นที่เราไป ทุ่งไร่ทุ่งนามาตลอดวัน หรือว่าเราเดินตลอดวันอย่างเงี้ย พอบ่ายมาเราก็มาแช่นะคะ อันนี้ไพลค่ะ ไพล โดยสรรพคุณของเขา จะแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ถ้าเราต้ม เราทานน้ำนะคะ จะแก้ท้องอืดได้ แก้หัดได้ เพราะเป็นตระกูลเดียวก็ข่าค่ะถ้าเป็นไพลจะเหลืองค่ะ แล้วก็หอม แล้วก็ใช้ทานแก้ท้องอืด แล้วก็แก้โรคหัดโรคอะไรได้นะคะ
ค่ะ
สรรพคุณสมุนไพรทั้งหมดนี้คือ ภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนินขามเอง เมื่อก่อนคลอดลูกก็ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันก็ใช้ต้มน้ำอาบนะคะ
ค่ะ
คนแก่เขาจัดให้ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสมัยก่อนเขาจัดให้ต้มน้ำอาบ เพราะว่ามันจะรวมกันแล้วมันก็แก้โรคแก้พิษแก้อะไร มาแล้วก็สมานแผลสดไปในตัวเลยนะคะ
ค่ะ
มันก็มีแค่นี้นะคะ